โอเคนะโอเคนะ
ครับกับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ
30 นาทีต่อจากนี้เป็นของท่านพี่น้องจ๋า
คำผุนร่วมมิตรครับนี่แม
ขออ่นุญาต
ทำดีขนาดเลยครับนี่
ไปแบบเซิร์งบั้งไฟดีกว่าพี่โก้จ๋าป่ะ
คอนเสิร์ตสงกรานต์
ชูมือสูงๆให้ดูหน่อย คนสวยจ๋า คนสวยจ๋า ฟังดีนะ 3 2 1 go
นี่ครับบรรยากาศการแสดงคอนเสิร์ตครับ หมอลำคำผุนร่วมมิตรนะนี่ ก่อนจะเขาลำเรื่องครับนี่ เฮ็ดดีฮะเฮ็ดดีเฮ็ดดีโอ้สุดยอดเลยครับ
Let's go party พอจะนอกสบายมาถึงปลายแรงก็รู้ก็ร้อยฝนมาตกก็ห้อยมาถึงเวลาก็ผ่าก็ฝน
ใจวัยรุ่นนะครับนี่
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้โหละนอ พิงยังโตยังต้องยังต้องยังต้องยังโตยังต้องเฮายังข่าวยังดองเฮายังตุ่มหองยังบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันต่างเป็นไรโอ้โห
คอนเสิร์ตครับนี่
ละนอ
คอนเสิร์ตสงกรานต์ครับ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคงที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักมันใจให้หายเลย
โชว์พิเศษจากคำผุนร่วมมิตร
คือลงมาแผ่นดินอีสานร้องได้มาเลยต้นบุญมันไฟหนึ่งหกกลับมาเท่ามาบุญหนึ่งหกจุดบังไฟให้ฝนมันตกตอนอ่อนฟ้าให้ฝนมันตกตกแข็งแข็ง
สุดยอดครับ แม่แน่นอนครับ เบิ่งครับบรรยากาศก็ติดนะ
ตกไว้ฝนก็ บุญมันไฟหนึ่งหกกลับมาเท่าว่าบุญหนึ่งหกอยู่เมืองหลวงจะมาทำมันโศกกลับมาเท่าว่าต้องต้องโศกกลับคืนมา กลับคืนมา
แต่เสียดายคนบ่หลายปานใด
จังว่าสาว สำน้อยสงกันอายละคอยถามว่าดาวขึ้นพอได้จะไม่ใช่ปวดร้าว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 จังว่าเจ้าหลับไปอยู่ใสแห่บังไฟละด้วยยังไม่กอดอายยังทำพอคิดถึงเจ้าอายยังทำพอคิดถึง แต่เจ้า ตอน2,000ข้างหลังได้ยินเสียงผมไหมครับชูมือสูงๆให้ดูหน่อยข้างหลังได้ยินไหม2,000อยู่อัศจรรย์ข้างบนได้ยินหรือเปล่าฮะ เสียงไปถึงไหมเนี่ย
โอ้ตาดีจัง
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เขายังคงที่เขายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักมันใจไม่หายเลย คือเธอมาแผ่นดินอีสาน บุญมันไปที่หกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟให้ฝนมันตกตาตอนฟ้าให้ฝนมันตกตกแข็งแข็งตกบุยบุ
บรรยากาศ
บุญบังไฟยืนหกจากบ้านเฮามาบุญยืนหกอยู่เมืองหลวงทุกทุกมันโศกกลับสุรินทร์มันทุกต้องโศกกลับคืนมา
ถูกใจวัยรุ่นขนาดครับนี่
กลับคืนมา ขอบคุณครับ ฝั่งนู้นรอใครครับ พี่โจโฉป่ะ หรือว่าพี่ติงลี่ อ่ะสามชาต่อสามชาต่อครับสามชาต่อ สุรินทร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองที่รักสนุกอันดับต้นๆของประเทศไทยรู้หรือเปล่า จังหวะสามชาแบบนี้เนี่ย ใครเต้นใส่ไม่ได้แสดงว่าเฉยเฉย ซับกราวซับกราว แกโคตรเองแกเองที่สุดชาวบ้านก็มองกันแกโคตรเองแกเองที่สุดชาวบ้านก็มองกัน
บรรยากาศครับแน่นอนครับคำผุนรวมมิตรทำดีมากนะในวันนี้
แกที่จริงนะโอ้เลยเธอดังจริงนะโอ้เลยเธอโอ้เลย เอาจริง
บรรยากาศคนเต้นครับเต้นกันสงกรานต์เลยฮะนี่ เสียดายว่ามีน้ำมาฉีดครับนี่
ฝั่งซ้าย
ถ้ามีน้ำมีโฟมมีปาร์ตี้นี่แน่นอนครับม่วนขนาดนะครับ
ฝั่งซ้าย กูของจริงพวกกูของแท้มึงต้องโดนสติงแน่กูที่แท้กูที่แน่มึงโดนที่มาก็แท้ของแท้มึงดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่เหลามึงก็รู้ทั่วกูจะชี้ตามมึงไม่ได้มารั่วละคนละก็โทษโดนแท้กูชี้ตามมึงมันจะดึงมึงแท้แทงหน้ามึงยอมมึงแทงอ่ะฟันหน้ามึงยอมมึงแทงฟันหน้ามึงลุกมึงแทงกระโชกกระโชกกระแทงกระโชกกระแทง Let's go ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้
ของแท้นะครับคำผุนรวมมิตร
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้
บรรยากาศร้านค้าครับครับ
ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้ของแท้แท้วะ
หลากหลายครับนี่ วัดจำปาขี้เหล็กนะครับ ตำบลหนองบัวทองอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
แค่ละมือในห้อง เขาบอกว่ามาสุรินทร์ต้องกินสุรา ถ้างั้น
มีอะไรก๋วยเตี๋ยว
ไม่มาไม่ถึงสุรินทร์นะ
ถ
มีไหมมีไหม
วยพ่อวะ
แก ของบ้านของแกจังไรตังมาของเป
ฮะ ถวยใส่พ่อว่าก๋วยเตี๋ยวนะ
หมอน่ะสองรอยกับแกถึงดูจะไม่ทำให้โดนแน่
ล้างมาหลายบ่ก๋วยเตี๋ยว
ฉัน ไม่รู้ ฉันไม่รู้
เอามันทันเด้อมันทันเด้อ
แทงกันกับชาบูฉันมองอยู่ใจฉัน
แต่บรรยากาศครับนี่
จะรู้ว่าผมของแท้
ของแท้แน่นอนครับคำผุนรวมมิตร
เรื่องของเรื่องนี้ฉันไม่กลัวแน่ๆสาวว่าเป็นซิปจะเอาก็แท้แต่หลังไม่เอาจะก็จะได้แย่ของแท้ของแท้ก็มาของ ของแท้ ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แท้ ของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่า ของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แท้ ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แท้ดีนะ ของแท้แท้ว่า
ยอดครับบรรยากาศ
ของแท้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 
คำผุนร่วมมิตรนี่ทำดีขนาดเลยครับนี่
แค่นี้
ต้องชมครับนี่
ของแท้แท้ว่า สุดยอดครับ ตอนนี้ ถ้ามีสบู่กับยาสระผมเนี่ยผมเสร็จเลยนะเนี่ย อีกหนึ่งผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะฮะอยู่กับเราสี่คนวันนี้
อยู่กับฉันไปก็ไม่เป็นไร เจอกับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนนี้แล้วก็ได้ใจไปเจอคนสวยก็ชวนไม่ได้เอาคนนั้นก็ชวนฉันเกินไปก็จะนอนแล้วคงเป็นคงดวงใจ
สองสาวทำไมไม่ลุกมาสองสาวล่ะ
ของแท้ครับอ่ะ บรรยากาศครับนี่ กับลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับนี่โอ้บรรยากาศ งานบุญครับวัดจำปาขี้เหล็กครับนี่
ก็ได้เจอแล้วคนเกิดแข่งกันก็เดินดวง
เอา
ไปแล้วก็ไม่เป็นไรเจอคนนี้แล้วก็ดีใจไปเจอคนสวยก็ชวนไม่ได้เอา
บรรยากาศทั้ง คนก็ เริ่มแล้วครับเริ่มออก
ก็ชวนฉันเกินไปแต่นอนแล้วคงเป็นคง
งานบุญมหาสงกรานต์ครับแล้วก็
ทักทายไปทางเรากทมด้วยนะฮะ
ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ
ขอบคุณมากๆเลย
มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับนี่
ถ้าเรารู้ว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงเอาเข้ามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูมาดูหัวใจเข้ามานั่งนอนในส่งความใจที่ออกไปก่อนบอกคนไม่ทิ้งเธอแน่นอนบอกคนทองไม่เข้าความรักนั่งก็ไปทำนั่งไปได้ก็แต่เธอจะเตือนเราความรักก็แต่เธอเองก็รับที่จะเสียใจดังก็จะตอบความรักก็ที่ชอบฟังเราโอ้แม่คำความนี้ไปมีไหมพอได้เธอแล้วคงเดินแอบแล้วก็เดินลงแต่พอ
สุดยอดครับเอา ฝากไว้นะครับเด้อช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับอื่นนะครับ ที่ไปขายของบ้านใดไปเลาะบ้านใดเบิ่งงานบ้านใด
เจอคนนั้นสวยก็ช่วยไม่ได้เอาเธอแล้วก็ช่วยฉันกันไปแต่นอนในห้องที่คงดวงใจ
เดี๋ยวมาฝาก FC ครับ บรรยากาศงานบ้านต่างๆอย่าลืมครับคุณหรรษาพาเลาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนี่ครับ
เอายังมาอีกเหรอวันนี้
14 เมษายน
โอ้
2567 ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสวัสดีคร
ไม่โสดั
บ
จะรวยหรือจนเราก็คนเหมือนกัน